สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้ก็อยู่เฮือนคือเก่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินยามเที่ยงพี่น้องเอ้ยก็สิเผาปลานิลหรือว่าย่างปลานิลนั่นแหละเนาะก็ซื้อปลานิลมาจากตลาดตัวหนึ่งพี่น้อง สิมาย่างกินกับตำบักหุ่งพี่น้องตำบักหุ่งยามเที่ยงเนาะข่อยก็บ่ได้กินตำบักหุ่งเฮิงเติบว่าแหละ แล้วก็บัดนี้ ซื้อปลามาก็พอดีตำกินกับปลาเผานี่แหละพี่น้องก่อนสิไปย่างปลาไปซับบักหุ่งไว้กันเนาะพี่น้องก็สิมาขอบคุณลุงทางมหาสารคามผู้เก่าผู้เดิมคือเก่าเพิ่นก็ได้ส่งเงินมาให้ไว้ให้ คลอดลูกนั่นแหละเนาะหรือว่าไว้ให้แบบว่าเพื่อฉุกเฉินไปโรงหมอโรงหมอนั่นแหละเนาะก็เป็นจำนวนเงินก็ห้าพันบาท ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพ่อลุงเอ้ยขอให้พ่อลุงมีอายุมั่นขวัญยืนเฮงๆรวยๆให้ลูกหลานมาสำใดก็ขอให้ไหลกลับคืนไปเป็นล้านๆเท่าเนาะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงความเจ็บอย่าสุได้ความไข้อย่าสุมีเนาะขอให้เฮงๆรวยๆเด้อพ่อลุงเอ้ยให้ลูกหลานมาหลายเถื่อแหละเนาะช่วยเหลือตลอดตลอดเลยเพิ่นก็ดีกับ เฮาหลายหลายหั้นแหละ จนบ่มีอิหยังสิตอบแทนมีแต่คำว่าขอบคุณหลายๆเด้อพ่อลุงเอ้ยแล้วก็ขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี สุขุสุคนนำเด้อที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจตลอดมาเนาะ เอาล่ะบัดนี้ก็พู้นแหละ บ่าวจอนเพิ่นกำลัง อันนี้ปลาอยู่เนาะพี่น้องเตรียมอันสิย่างเนาะก็ไฟมันยังแห้งอยู่ถ้าไฟมันเบาก่อน ปัดนี่ก็ดังไฟเถิดดนเติบแล้วก็น่าจะไฟอ่อนเติบแล้วเนาะสิพาไปเบิ่งเพิ่นย่างปลาแล้วข่อยก็สิซับหหุ่งไว้แหละพี่น้องไว้ตำกินข้าวแซ่บๆยามเที่ยงเนาะ อันนี้ก็จะเป็นปลานิลเนาะพี่น้องบ่าวจอนเพิ่นก็แซะขี้มันออกเรียบร้อยเนาะ แล้วก็เอาหัวสิไคร้ยัดท้องยัดปากเรียบร้อยพี่น้อง ก็ ใส่แต่เกลือเนาะเพราะว่า ยังสิ
เอามาเผาเฮ็ดปลาเผา
พอยังสิย่างแล้วก็ยังสิดึง เปลือกมันออกนะพี่น้องใส่แนวอื่นก็มันก็บ่ฮอดทางในมันดอกเนาะ ตัวใหญ่เติบอยู่พี่น้อง ย่างกินข้าวเที่ยงพี่น้องเอ้ย กินกับตำบักหุ่งเนาะ ย่างปลานิลตำบักหุ่งมื้อนี้
นี่ตัวใหญ่พี่น้อง สบายดีพี่น้อง ผมมีแนวกินเที่ยงเลยซื้อปลานิ่นมา ย่างกินพี่น้อง ย่างกินกับตำบักหุ่งเนาะกินตอนเที่ยง
ใหญ่จนเกินบ่อนทานเนาะ เพื่อจะชุกโอ้ยเพิ่งเติบได้พี่น้อง ข่อยก็สิล้างมาหุงแล้วก็ซับท่าเพิ่นพี่น้องเพื่อปลาสุกเนาะ ต้มสื่อปลาเผาเลยพี่น้องเผาจนดำปื้อๆอันดำเปลือกมันดอกข้างในมันบ่ทันได้สุกไผ่ก็มอนแล้วแหละเนาะ
มันดำเกล็ดมันใช่มันเรากินเราก็ลอกกินแต่เนื้อมัน
ไผ่ก็มอนหมดเลยพี่น้องเอ้ย เขาไผ่แห้งผดใหม่เขาเนาะไผ่เบาๆจังซี่แหละ ซับบังหุงท่าก่อนพี่น้อง ปลูกอันนี้คักได้นาคัก ตัดเอาครึ่งเดียวนี่ก็ยังบ่เบิดแล้วนะพี่น้อง หุงยาวแล้วมันนาเนาะ ดังคักเลยจ้ะกอกกอกกอก หุงเก่าเบิดแล้วพี่น้องมีแต่มาหุงมากใหม่อันนี้ ตอนนี้ปลานิลเราก็สุกแล้วพี่น้อง ก็สีดำๆแน่เด้อแต่ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง เพราะว่ายังสิลอกหนังมันออกเนาะ ก็ประมาณนี้เลยพี่น้องเลย ผักก็อยากเหี่ยวๆแน่พี่น้องนี่เด้บ่ค่อยงามเนาะ มีมะเขือมีผัก ยุบกินกับตำบักหุ่ง หุ่งก็สิบ่ได้ตำหลายเนาะตำประมาณนี้เย็นกินบ่เบิดพี่น้อง ใส่ข้าวปุ้นนำจักหน่อย มักเล่นก็เก็บมาแต่นามันก็เบิดเลยพี่น้องเหลืออยู่เท่านี้ยังบ่ได้เก็บมาใหม่เนาะ มีอยู่ส่ำนี้เลยพี่น้องเครื่องเฮาก็ได้ ตอนนี้ก็มาตำบักหุ่งพี่น้องมื้อนี้บ่มีพริกแดงเนาะพริกแดงเบิดพี่น้องเลยใส่พริกแห้งไป แซ่บๆเด้อพ่อครัว บ่าวจอนเพิ่นลงมือตำเองเนาะมื้อนี้ ตอนนี้เพิ่นก็ปรุงเครื่องใส่แป้งนัวกับน้ำตาลลงไปเรียบร้อย ปลาแดกพี่น้อง มักเล่นก็บ่ค่อยหลายเนาะมื้อนี้ ก็อย่ามันใส่มักนาวมัน ความเปรี้ยวมันพอก็มันก็พอ น้ำปลาพี่น้อง ชิมเบิ่งรสชาติแล้วก็สิเอาเส้นลงไปพี่น้อง
ลงมือเองพี่น้องมาเนี่ย
อืม เจ้าสิล่นโคกเลยใส่เส้นบักหุ่งเส้นข้าวปุ้นลงไป
ตำเองแซ่บเองพี่น้อง
บ่ค่อยมีมักเล่นก็สีก็สีขาวๆเด้อพี่น้อง มะฮุ่งมะฮุ่งอันนี้เนาะ พริกก็ใส่บ่หลายๆมันเลยบ่ค่อยมีสีสันปานใด ตำใส่เส้นนำพี่น้องมื้อนี้ ต่างแบบว่ากินลิ้นไปเลยนะ เต็มจานพี่น้องหอมกุ้มๆเนาะ มักเล่นช่องซ้ำหน่วย แล้วแหละพี่น้องหน้าตาอาหารเที่ยงเราตำบักหุ่งมันก็บ่ค่อยมีมักเล่นมักพริก สุกก็บ่มีเลยบ่ค่อยมีสีสันแต่รสชาติก็แซ่บพี่น้องนี่เด้ มีมะเขือมีผักกินกับ มีไก่ทอดอยู่สองสามชิ้นน้อยๆแล้วก็ไข่ไก่แต่เช้าพู้นเนาะไข่ต้มพี่น้อง ได้เวลาแล้วพี่น้องมาเด้อพี่น้อง
เด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้องเด้อกินข้าวพี่น้อง
กินอยู่หน้าบ้านพี่น้องมาเนี่ย
กินบ่แจ่วนะ
มีอย่างนั้นนะ
นี่มุกขี่ปลาอู้ขี่ปลา
โอ้ขี้ปลา นี่เอาด้วยค่ะ ว้าวน้ำมันออกมาเนาะ
คมขับมันดีแตกเลย
ขมแห้งติ
อ๋อธรรมดา
เอาแฟนเพิ่นกินอยู่เทิงเนาะผู้เดียวเพิ่น อีดุยเงยหัวเบิ่งก็นอนลงต่อยันคนหาย ไม่รู้
ปลาเผาแซ่บๆพี่น้อง
ก้อยก้อยเข้ามา
บิดคิงเขามาแล้วกินอาหาร เลี้ยงกินด้วย
เบิ้งเบิ้ง นั่งอยู่หันละ
นั่งลง
ยับมายับมา
นอนตาลอกแรกลอกแรก นอนถ่าด้วยไปดิยังกินเด้อ เอลี่ ยักความ
คุณอาบอกกินนะ
ยังยัง
อะไร
กินมากหรอปะ
บอกกิน
กินบ่เปล่าเก่งแล้วมันเนาะ
อืม หิวข้าวพี่น้อง สองยกแล้วบ่จอน
มื้อเช้านี่มันกินบ่
เช้าเราไม่ได้กินข้าวเที่ยงเนาะมาแต่
ทอด
เซโนมากินไก่ทอด
ดีไปดียังกินเลยดีเด้อ
นอนรอนอนรอ
นอนถ่ายอยู่ไก่คาง
บ่กล้าเข้ามา บ่คืออีดุกดุยนี่ซูซี่นี่
จานบ่มีเนาะ โอ้ย เวลามันเล่นใช้คนเอิ้นไปแล้วพังมันดู ดีเอิ้นใช้ลบมาได้จน เอิ้นใช้ดีดีหายมาเลยเล่นเลยตุยตุยมา โอเค
รู้สึกว่าตำบักหุ่งบ่ได้กินแต่หึงเลย
จบแล้วค่ะไปแล้ว โอเค
ดีนอนรับตาซึมๆหากินอยู่
เย็นนะคะเนาะ นอนถ่ากิน
ตาซึม
อืม เบอร์ตัวก็ฮอดน้าไปน้าแล้ว แรงจะเอามาอีกบ่ต้อง เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่
เข้ามาพี่ดี้เข้ามาใกล้ๆไปไว้คำยาก
ดีมาไว้ดิ ดี นี่ดินี่ เอา
อืมอืมเลย
ดูอีดุยดุย
นั่งลง
มันย่าน
อย่าสุกลวกเบิ้ง
ให้ให้ดุยแล้วมันย่านแล้วมันกล้าเข้ามา ยามันเดียวจะออกมันกินเข้าไป นอนรออยู่บ่เข้ามันได้อีดี
อีนี่คำตีแล้วมันย่าง นี่ตีแล้วมันเขา
อีดุยมันชูชีอีดุย โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้สำหรับกันเนาะพบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วพี่น้องสบายดีสวัสดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
นั่นดีพี่น้อง